นอนแบบนี้มั่งสิ
อืม ทำไข่เลย กินไข่ใหญ่เลย ปวดก่อน
นี่นะถ่ายหมานอนนี่ <laughs> มีตัวห่วง
<laughs> เออใจจะหวงจริง
มีตัวอิจฉา มีตัวอิจฉา มีตัวอิจฉา
มันไม่ยอมทำให้
ทำไมอิจฉาเขาเหรอ
<laughs>
ขอหมอเช็คฟันหน่อยนะ ฟันขาวสะอาดมาก
เอออันนี้ก็หวง
ไหนดูจมูกอะ
อัดแค่1 นาทีพอ
ใครก็ต้อยนึงเนี่ย
<laughs> อืมไกลละ